ที่ดินแบ่งขายจังหวัดลพบุรี สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงเล็ก เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบท แยกมาจากถนนพหลโยธินเข้ามาประมาณ ห้า กิโลนะครับ เป็นที่ดินแบ่งล็อกจัดสรรเหมาะสำหรับสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ มีวิวเขาสวยๆให้เราได้เห็นหลายลูกเลยนะครับ ภูเขาฝั่งทางด้านนี้ฝั่งทางด้านขวานะครับ เป็นภูเขาวงพระจันทร์นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาตะเภาทองนะครับ วันนี้เห็นภูเขาชัดเจนมากสวยงามนะครับ บรรยากาศครึ้มๆ อากาศดี ลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับ ที่ดินที่เราพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินแบ่งล็อกจัดสรรมีทั้งหมด เก้า ล็อกนะครับ ล็อกที่หนึ่งถึงล็อกที่เจ็ดนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่พอดีนะครับ ส่วนล็อกที่แปดกับล็อกที่เก้านะครับ มีสองล็อกล็อกละสองไร่พอดีนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบททุกแปลงนะครับ แปลงหนึ่งไร่ด้านหน้าติดถนนประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนแปลงสองไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนน ห้าสิบสี่ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความลึก หกสิบสาม เมตรนะครับ ที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ทำการเกษตรปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ ข้าวโพดก็งามเลยนะครับ ใบเขียวงามนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าขยายใช้ได้เลยนะครับ เป็นหมู่บ้านชอนบอนนะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางนะครับ ถ้าหากเราวิ่งมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีสามแยกอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าหากเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไปทางถนนพหลโยธินนะครับ ออกไปประมาณ ห้า กิโล ถ้าหากเลี้ยวขวาก็จะไปทางหมู่บ้านเกาะแก้วนะครับ ออกไปถนน สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์นะครับ ถนนสี่เลนนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ บริเวณรอบข้างนะครับ เป็นที่ดินของเพื่อนบ้านก็จะทำการเกษตรปลูกข้าวโพดนะครับ ดินดีนะครับผม ดินดำน้ำดีนะครับ น้ำไม่เคยท่วมนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะครับ ท่านใดที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้สบายใจได้เลยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นที่ดินสร้างบ้านนะครับ ราคาขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับบริเวณพื้นที่แถบนี้ที่ดินราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ติดถนนลาดยางแบบนี้ ผ่านมาหลายแปลงนะครับขายล็อกละ สองแสน บาทต่อหนึ่งงานนะครับงานละ สองแสน บาทนะครับไม่ใช่ไร่ละ สามแสนห้า หมื่น บาทเหมือนแปลงนี้นะครับแปลงนี้ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับนัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เรียกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ